ยินดีต้อนรับคอฟุตบอลทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของบิ๊กตี๋ชี้บอลวันนี้ผมจะพาทุกๆท่านไปติดตามฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหญิง วันนี้เป็นรอบแบ่งกลุ่มเป็นเกมสุดท้าย ทีมชาตินอร์เวย์จะพบกับทีมชาติไอซ์แลนด์ สถิติการพบกันของทั้งสองคู่นี้ปรากฏว่าทำผลงานได้สูสีคู่คี่กันเลยทีเดียว ปรากฏว่าเสมอกันไป 3 ครั้ง นอร์เวย์ชนะ 1 ครั้ง ไอซ์แลนด์ชนะ 1 ครั้ง ส่วนผลงานของนอร์เวย์ 5 เกมที่ผ่านมาถือว่าทำผลงานได้ดีพอสมควร คือการเสมอกับไอร์แลนด์1-1 ชนะสวิตเซอร์แลนด์1-0 และก็แพ้สวีเดน2-0 อีกเกมหนึ่งชนะสวิตเซอร์แลนด์2-1 และก็ตบท้ายด้วยการชนะทางด้านฟินแลนด์2-1 ส่วนผลงานของไอร์แลนด์ใน 5 นัดที่ผ่านมาถือว่าทำผลงานได้ไม่ดีเลย ก็คือการเสมอทีมชาตินอร์เวย์ได้1-1 แพ้ฝรั่งเศส2-0 ชนะเซอร์เบีย3-1 แพ้ฟินแลนด์1-0 และก็แพ้สวิตเซอร์แลนด์2-0 เราไปดูสภาพความพร้อมของนอร์เวย์กันหน่อยดีกว่า วันนี้แกมาร์คเคนเนอร์ผู้จัดการทีมของนอร์เวย์อาจจะมีการ rotation นักเตะพอสมควร เพราะว่านอร์เวย์เองเนี่ยชนะมา 2 เกมติดแล้วมี 6 คะแนนผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้เป็นสำเร็จแล้ว คาดว่าวันนี้จะมาในระบบ 4-3-3 จะส่งทางด้านลิซ่านาอันซุนมิดฟิลด์ของแมนยูยืนเป็นตัวจริงบ้าง ร่วมกับทางด้านฟีด้ามามัมนะครับกองกลางจากอาร์เซนอลและใช้ทางด้านเซลินเบซิตกับทางด้านอลิซาเบธเตอร์ลันนะครับคอยจบประตู ส่วนสภาพความพร้อมของทางด้านทีมชาติไอร์แลนด์หญิงกันหน่อยดีกว่า วันนี้จะมาในระบบ 4-3-3 แผงหลังจะใช้กอริสวิสกรอสกัปตันทีมบาเยิร์นมิวนิคคอยคุมหลัง แดนกลางจะใช้เด็กนี่บียาดอกเตีย จากทางด้านเวสต์แฮมที่ทำประตูไปแล้ว 38 ประตูเป็นตัวความหวังในค่ำคืนนี้ ส่วนหน้าเป้าจะใช้ทางด้านซานตราเยสเซนนะครับยืนเป็นหน้าเป้าในวันนี้ ผลการแข่งขันคู่นี้ต้องบอกว่าไม่มีอะไรที่น่าสนใจ เพราะว่านอร์เวย์เองก็เข้าไปรอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนทางด้านไอร์แลนด์ก็ตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากในเกมรอบแบ่งกลุ่ม 2 เกมที่ผ่านมาแพ้มา 2 เกมติด มองแล้วค่ำคืนนี้นอร์เวย์น่าจะเก็บแรงเอาไว้นะครับในรอบน็อกเอาท์มากกว่า และก็ประกอบกับการมี rotation นักเตะพอสมควร วันนี้ไอร์แลนด์เองคงไม่อยากจะกลับบ้านมือเปล่า คงอยากจะมีสัก1คะแนนบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าความมุ่งมั่นน่าจะตกอยู่ที่ทีมชาติไอร์แลนด์หญิงซะมากกว่า วันนี้ผมมองว่าไม่จบที่ 0-0 ก็เป็นทางด้านไอร์แลนด์แหละครับผมที่จะชนะ1-0 ก็สรุปแล้วให้เชียร์ทางด้านไอซ์แลนด์และกันนะครับมีโอกาสสุขสมหวังมากกว่าสำหรับการต้อนรับสมาชิกเข้าสู่บ้านบิ๊กตี๋ในตอนนี้พร้อมรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจัดส่งฟรีถึงที่เลือกสีเลือกสโมสรเลือกไซส์ไปใช้งานกันได้เลยสำหรับวันนี้จัดไปที่ไอซ์แลนด์